สวัสดีครับพวกเจ้า GODGG วันนี้เป็นการเจอกันระหว่างอะไรนะผมสับรอแล้ว
แดงเขียว
แดงเขียวฮะ
บ้า
แดงเทาแดงเทา
แดงเทา
แดงเทา
ชื่อสายสิ
อะไรนะสายนะเคออส
สายแล้วเนี่ยบ่ายสองแล้ว
อันนี้มันใส่แล้วนะ
ออฟฟิศ
เออออฟฟิศ
ออฟออฟฟิศ
ปลาปลาปลา
กับสำนักงาน
สามารถออฟฟิศกับแดง
เลือกเกิน
ถอยเต่าอะไรเรียบร้อยแล้ว
มือไม่ค่อยดีเลย
จบเถอะ
จวน ทิ้ง เริ่มทีหลังได้จวน skill ตัวนี้ search
มันต้องทิ้ง trigger เพื่อที่จะ ride
จะบอกเลยว่าในมือผมไม่ไม่มีเหลือง
พี่ก็ไม่มีแต่จวดได้
ไม่เล่นกัน
ผมดูด้วย
อ่าดูดีว่า
ตีเลยแปดพัน
ทำไมพวกนั้นก็ไม่เล่นกันไม่อ๋ออัน
ปล่อย
ไอ้พวกนั้นพวกนั้นพวกนั้นเขาไปนี่
นี้ไงอยู่
เช็ค
เออเขาไปโกดังญี่ปุ่น
โกดัง
ผ่านผ่านผ่าน
เอ้ย
อืม
อะไรนี่
เหมือนมันรู้ว่าถ่ายคลิป
เดี๋ยว
ทิ้ง
ขึ้นเลยอะ
โอ้โห
เมื่อ ถูกเลยคัดหา
ตายเลยพี่ไม่มีมือกาด
กาดทำไมกันกาดคือบาป
อ่าได้เลย
ทิกสตาร์ลงมา ถอยมาลูก
ปล่อยมาเลย
เฮ้ย ถอยทำไมล่ะ มันต้องเล่นแล้ว
โอ้เดส
เฮ้ย
ได้เลยป่ะ
ได้
ได้
ได้เลยได้เลยพี่
เลย
เลย
ความโยสองบวกห้าพัน
ไม่ไม่อยากรู้ว่าได้อะไร
บวกห้าพันบวกห้าพันบวกห้าพันตัวโคตรขี้โม
โอเค
การมันเป็นยังไง
อ่ะมือหนึ่งแวน หมื่นสอง
หมื่นสอง
มันไม่บวกพลังเหรอ
หนึ่งสองเหรอ
ตีบวกสองพัน
อ๋อบวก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 
ไม่ป้องกันเช็คมา
เฮ้ย
ทิกสตาร์
เสิร์ชกองทิกตาได้ทิกตา
ตีแวน
หมื่นห้า
หนึ่งหา
ไม่ป้องกัน
เรื่องอะไรกัน
อะ อะไรกัน
ลงตัวต่อไปเป็นเกียร์สามหนึ่งสองสาม
โลกมืด
มันมืดจริง ๆ นะในมือเนี่ย draw
เฮ้ย
อืม มืดจริง
มึงจะให้กูมืดไปถึงไหน
เดลเดสขึ้นมือเหรอ
โอ้โห
ๆ ในมืดแน่พี่
ครบเลยนะโคตรมืดเลยเนี่ยนะ
มึงจะให้กูมืดไปถึงไหน
หน้ามืดเลยล่ะ
เธอหนึ่งเซตมือได้กี่ใบ
ใบเดียวเถอะ
ได้เธอละครั้งเหรอ
เล่นออเดอร์เล่นออเดอร์ได้เธอละครั้ง
ใช้กิวไหมครับ
อ่าแบบละครั้งเหรอ หรือว่าทุกแบบรวมกัน
ใช่อะไรก็ได้ที่เป็นออเดอร์เล่นได้เธอละครั้ง
ไม่ได้ skill ไม่ได้บอกว่าใน order zone ของคุณต้องมี order set อยู่ไอ้เนี่ย
อ๋ออ๋อ
อ๋อ
สิ่งที่บอกมันใช้กับโลกมืดไม่ได้
อย่างออเดอร์ครั้งก่อนที่สองออเดอร์เกลือเนี่ยเหรอ
ไม่ได้
มันไปใช้ได้ทีนึงเกียร์สามเนอะ
ไม่อะเซตไหม
แต่สีเขียวซอก้าที่มันใช้ได้สองครั้งเพราะว่ามันผสานเอาเองใช่ไหม
ยังไม่นี่ก่อน
ไอ้นี่บวกไอ้เนี่ยไอ้เนี่ยไอ้เนี่ยมันบวกตลอดเลยป่ะ
ใช่มันเป็นการประสานเวท
เป็นคอนป่ะไม่ใช่คอน
เดี๋ยวก่อน ผมเซ็ตโลกมืด soul blast หนึ่ง
ไม่รู้สึก
จนจบจนจบเทิร์น
ตัวหนึ่ง ตัวนี้โยนพลังห้าพันให้เรียกกันหนึ่งตัว
อืม
อ่ะ
ขโมยไป
และไอ้นี่บวกสองพันด้วย
เป็นเจ็ดได้เจ็ดดิ
เจ็ดพันเลยอะ
อ่ะ มีไหม
อืม ง่าย
อืม มันตีข้างเลย
เท่าไหร่จ๊ะ
หนึ่งหมื่นเท่ากัน มิด
มิด
หมื่นห้า
ตีข้าง
ตีข้างเลยหมื่นห้าไง
เท่าไหร่จ๊ะ
หมื่นห้า
พี่
เอ้ยทีนี้เนอะ
ขอหมื่น
อ้าวเฮียเอากลับมาเลย
ขอหมื่นหนึ่ง
โอ้โห ไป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 
ทีนี้
จบ
อย่างนี้อย่างนี้ Nirvana ก็กด skill บวกหมื่นไม่ได้แล้ว
นี่เขากักเขากัก
นะครับดับเบิล
เขารู้เยอะ
อืม จริงเลยเชียว ทิ้งยังไง
แต่มือนี่
ทิ้งถอดหนึ่ง
ลำบากมากเลย
เฮ้ยเขาก็ไม่มีอะไรแล้ว ก็ลดพลังการโจมตีไปหน่อย
หาวาลีน่า
ให้ดูพอบางข้างนี้ลมมันมาทางนี้
วาลีน่า
พ่อผ้าพันคอ มีผ้าพันคอ
พี่ต้องพูดด้วยว่าโอเวอร์เดส
โอ้
โอ้
โอเวอร์เดส
โอ้วะเดี๋ยว
ไอทิกกี้นี่มาอีกแล้ว
ตุ้ม เดี๋ยวมีเอฟเฟกต์เอาไฟแช็กจุด
ครับไปต่อยตัวหนึ่ง
อื้อหือ
โอเวอร์เดส
โอ้โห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 ้โอ้โห
โอ
แค่นี้พอละไม่รู้ทำอะไร
ไอตัวนั้นจะบวกหมื่นใช่ไหม
ไอ้ตัวนี้จะบวกบวกหมื่นมีไซส์สองชิ้น
บวกตามไส้หมื่นหรือพันหนึ่งวะ
หมื่นหมื่นพี่
อ๋อ
ตีข้าง
นี่เก็บข้างอ่ะ
นี่
ปล่อย
ฮิว
กำลังจะ
ฮิวฮิวได้
ไม่ได้พลัง
กำลังจะบอกว่าไม่
ฮิวไม่ได้
บินเลยบินเลย
ป้องกัน
สองหมื่นเฮ้ย
อุ้ย
ชี้
อื้อหือ
เกินละ เกินละ
ชักจะอยู่ยากซะแล้ว
เป็นบวกสามหมื่น
มีถึงแสนหนึ่งอะ
สองคิตีแวน
ใจอยู่ข้างนี้
พีจีก่อน
จบ
กันตายกันทีนึง
แสนหนึ่ง
ยืนบวกหมื่น
ไม่เป็นไรเพราะเรามีสองรัฐบาลแล้วเราไม่ต้องการอะไรแล้ว
อืมใช้เงาแล้ว
อื มอื้อหือทิ้งไปมั่งเถอะ ตอนนี้ใช้แค่สองใบก็พอ
อบิส เคออสเบเกอร์
อืมเล่นก่อน
ตอนนี้โลกได้กลายเป็นอาบิสเรียบร้อยแล้ว
มืดมืดอืม
คือสองสองใบอะไรกลายเป็นมืดๆเหรอ
จั่วได้ใบเดิม
ใช่มืดมืด
อืม
สามใบอะ
ตามไปอะ
มันไม่มีไหมมันมันแค่นี้แหละพอละ
ไม่มี
เจียวแล้วเคาน์เตอร์บัส
มาแล้ว
รัฐบาลสองครับเสกเงาได้สามตัวถ้าถ้าโลกเรามืดมืด
เอ้ย
เอ้ยไก่เองไก่ไก่เองเอามาสั่งไก่
เรียบร้อย เรียบร้อย
อย่าให้ไก่ร่วงแล้วกันอย่างอื่นเจ็บไม่เป็นไร
โอ้โหพี่ ของขวัญนะกันเอ้ยโปรโมใหม่ทั้งนั้นเลย
ใช่อะ
อืม มีคีเลยคีเขียวฟอยล์เต็มเลย
นะจริงปะเนี่ย
อันนั้นมันอยู่ในเล็กซอก้าพี่
อ๋อนั่นมันเด็กเขา
อยู่ในเขาเรียบร้อยแล้ว ทำใจ
อ้าวตีครับ
ยูจีน
สิบแปด
ตีใคร
ตีแวนตีเรียไม่เข้า
ปล่อย
เรียมันยืนสอง
เอาเช็คได้ด้วยเหรอ
เรียมันยืนสองหมื่นสาม
ปล่อย
ฟอนต์ฐานะบกหมื่น
นี้ไม่มีน้ำ
อืม
ดอพลังวันการ์ดและดรอ
อันนี้สองหมื่นห้า
มีหมื่นไหมเนี่ย หมื่นอยู่ไหนหมื่นให้แวนอ่ะแวนบวกหมื่น
สามหมื่นห้าตีข้าง
หมื่นนะ
พี่ยืนเท่าไหร่
แวน แวนได้ทิกเหรอ
แกยืนสองหมื่นสาม
กัดข้าง
อันนี้สี่หมื่น
คนใส่เคาน์เตอร์โมเก็บการ์ดล่วง
ตีข้างเหรอ
ตีข้าง
พี่เท่าไหร่
พี่แกยืนสองหมื่นสามขอสองหมื่น
ให้ไหม
แล้วแต่เกียร์
ก็แต่พี่
ใจปั้ม ใจปั้ม
ก็แล้วเจ๊ไม่ได้ว่าเลย
ทำไมตีข้าง
ตีข้าง
ตีข้าง
ไม่
ไม่ตี
draw
ข้าง
ตีแวนปล่อยตีข้างกัน
ข้างยืนหนากว่าแวนอีก
อืม
สนะ
โอเค
แล้วหนึ่ง
มันตัวหน้าไร
สกิลแวนทิ้งหนึ่งเอาเดอร์มา
นี่ทิกสตาร์
ออเดอร์อะไรล่ะทิกสตาร์
เอาเหรอ
แล้วก็โอเวอร์เดรส
โอ้ what is that นี่
นี่ไงเอาหมื่นไปเอาแถวหน้าหมื่น
พี่ต้องเลือกเอาแล้วพี่จะกด skill แวนหรือว่าพี่จะกดข้างอะถ้าข้างมันทีคิดฮิตหรือไม่ฮิตก็อยู่ที่ใจแล้วเนี่ย
อ๋อ กดไว้เพื่อบวกกันเหรอ ถ้าห้ามันฮิตจะลุกใช่ไหม
แล้วแต่อันนี้ก็คือมันต้องฮิตเนี่ย
อืม ช่างมัน
เอาบวกหมื่นเลยอะ
ใช่แล้วแวน
เอาสองหมื่นมีปะวะเออเอาหน้าสองหมื่น
ไม่ป้องกัน
อือ
บอสตอนนั้นบวกสามหมื่นมี
โอ้
โหแรง
ป่ะ
โอ้โหอะไรวะเนี่ย
อืม
แรงเกิน
มีมีพี่มี
ฮีน
นี่ไงเอาสามหมื่น
ฮีนก่อนแล้ว
และไอตัวนี้มันบวกพิเศษด้วยใช่ไหม
แรงจะ
ไอตัวนี้ก็ตอนตีก็บวกอีกหมื่นอันนี้จริงไอสองตัวเนี้ยตีอะออกมาออกมาต่างแค่สามพันเพราะไอ้นี่มัน
ใช่
ไม่ใช่สามพัน
มันมันไม่ใช่สามพัน
อันนี้อันนี้มันกดโซสองไอ้นี่ได้รีทายได้หนึ่งใบ
อืม
พี่บวกเอา
ตีน้องแวนไอ้ยตีน้องเดีย
ฮะ
ตีเงาของฉันอย่างนั้นเหรอปล่อย
ใช่ ตีน้องเงาเฮ้ยตัวสกี้ตีแค่ถอดสอง
โอ้ แกจะกระโดดมาตีเงาข้างหลังเลยเหรอแกตีดิ
แต่มันบางมันต้องตีแวนโจมตีแวนก่อน
เอาตีแวนเหรอถึงถึงจะถอดได้เหรอ
อ่ะยังไง
มันบอกว่าโจมตีแวนการ์ดยูนิตได้รับหนึ่งหมื่น
อ๋อ มันไม่ได้แปลงร่างแต่แต่ retire ได้
แล้วมาจากนั้นก็คอสโซบา
อ๋อ ถ้าถ้าตี
ถ้าพี่ตีแวนอะนะ มันก็จะบวกหมื่น
แต่ถ้าเกิดถอดเรียทายเนี่ย ตีอะไรก็ได้ปะ
ไม่ต้องตีแรง
ต้องตีแวน
ต้องตีแวนอย่างเดียวเหรอ เอาถ้ามันตีข้าง
ถ้าตีเรียมันไม่บวกหมื่น
ทำไมไม่ตีแวนกัน
แล้วตีข้างอีก
อืม
คือพี่ตีแวนแล้วพี่ก็อ๋อเขาไม่ให้เรียกเงาไงเขาไม่ให้เรียกเงาเขามีเขาเดียว
เด็กอะไรเนี่ย โอ้โห
อืมไม่เป็นไรเดี๋ยว
มีหงายไหมเหรอ
มีเลย
แต่มันต้องจบการเอาสบูตนะนะโบโมไม
ไม่เป็นไรเพอร์ซนาจวน
ผัดกันผัดกันเอ้ยตัวนี้ยืนมือตลอดเวลาบุกมือตลอดเวลาคุณเอาไปไหนเนี่ยโอ้โหลบพลังผมได้ไง
อืม
ลดพลังหน่อย
โซบาร์และจวน
เออ
ใจเย็นด้วย
อย่าเย็นแล้วผมอะผมไปไกลแล้ว
เออผมบวกหมื่นตลอดเวลา
Persona ไร
แวนได้บวกห้าพันด้วย
บวกอะไรอีกอะ
จัด
ก็ skill แวนผมเล่น ผมมีออเดอร์อยู่
นี่ไงเห็นป่ะสามมืดแล้วเนี่ย
โลกมันมืด โลกมันมืด แกจะมา
บวกเลยนักหนา
ลิบหลอนฉันไม่ได้
อืมทับหน้าแวนไปเลย
เลื่อนขึ้นไปเลย เขาไม่ให้เขาไม่ให้ counter blast ก็ไม่เป็นไร ไม่ใช้โอ้อะไรเต็มมือไปเลย
สัญญาตาต่อไปให้ใช้
อันนี้สองหมื่นห้าสองหมื่นห้ากันหมื่นห้าอยู่แมว
ก็ซิล่าไม่มีเหรอ่ะ
อื้อหือ อื้อหือ
มีแต่เป็นคนละก๊อต
อ่ะ
ก็จิ
ปล่อย
สองหมื่นแปด
ปล่อย
ตีข้างดีไหม
อ่ะแล้วแต่เลยตีครับก็ปล่อยอ่ะ
ตีแว่น
อืม
ปล่อย
อือโอทิกอือเป็นไงเงียบ
อืม
โอ้
เฮ้ย
พลังแวน
ขี้ให้แวน
ชี้ให้แวนด้วย
ไม่ต้องใส่ละคีอะ
สามหมื่นตีนี่
เฮ้ยใจร้ายจัง
ตีวาลิน่าที่ยืนมือหนึ่งแอะ
สามหมื่นตีนี่
อือหือ
นี่เท่าไหร่พี่เท่าไหร่สองสาม
สองสามขอหมื่นเดียว
สองสามขอหมื่น เท่ากันนะตีแวนตีแวนตีข้างหมดรับเท่า
ไทยไทยหมื่นห้า
รักจังเลย
กัน
สแตนแอนเดอร์
เด็กอะไรไล่ตีเลีย
สนา
โอ้
เดี๋ยว
โฆษณาทุกโอ้โฆษณาทุกเทิร์นเลยวะนี่มันอะไรวะเนี่ย
อืม แรงนะเนี่ยทำมาเรื่องไป
ทิ้งหนึ่ง
<laughs> ทำมาเรื่องไปแรงนะ
ไอ้เหี้ยไม่ได้
แต่แต่แถวหน้ามันบวกหมื่นอยู่แล้วนะพี่
ฉันก็จะดูว่าฉันก็ ฉันก็จะดูว่าแกจะโอเวอร์เดทได้สักกี่รอบตีมันแต่เลีย
อืม
ตอนนี้เราได้
เนี่ย
อืม
โจทย์สองใบ
คาราบัตหนึ่งตัวสอง
โอเวอร์เดส ตัวนี้บวกห้าพันเนาะ
ใช่โดดเขาห้าพันพี่
โอเค ไม่เป็นไรดีแค่เนี้ย
ตอนนี้ก็เลี้ยงนะพี่
ไม่ได้ลุกแล้ว
แต่ตอนตอนตอนอยู่โค้ดเอาเดสเราก็ติดไอ้นี่ทั้งสองใบก็ได้นะมันโจทย์ทั้งสองใบอะ
อืม
ติดสามใบก็ได้มันได้โจทย์เยอะ
อืม แวบไปเลย
สองหมื่นสาม
ได้ป้องกันครับ
อืม
อืม
ให้เดดี ตีคุณก็ได้เดทอยู่แล้วอ่ะงั้นตีวันเดียวเลย
เท่าไหร่
เอ่อบวกห้าพันใช่ไหม
สามห้า
เป็นสอง
แล้วก็บวกหมื่นห้าเป็นสองห้า
สองห้า สองหมื่นห้า
หมื่นห้า
ตีแวนเหมือนกัน
เท่าไหร่
แพงกว่าสามพันป่ะวะ
สองหมื่นสาม สามหมื่นสาม
แพงกว่าครับผมไม่ซื้อ
สามสาม
ฮิตสกิลแต่สกิลไม่ได้ เพราะไม่มีเคาน์เตอร์บาร์
ไม่ป้องกันเอาฮิว
เฮ้ย
ฮิวได้ด้วย
เฮ้ย
อยู่ได้ด้วย
มันจะมีตัวหงายตอนไหนวะเนี่ย
ไม่ต้องไงายแล้ว
เราใช้ของคังเอโร่ไว้ก่อน
อ๋อมันถึงของแก้เหรอ
ใช้ของกูคังเอโร่ก่อนบีซีศูนย์สอง
เดี๋ยวก็มีนี่ไอ้พวกเกตหนึ่ง
อ่ะเพอร์โซนามั่งขอเพอร์โซนาเพอร์โซนามั่ง
อ๋อย้ายไก่ ย้ายไก่เป็นมังกรก่อนเนี่ย
ไหนว่าเพอร์โซนาอยู่นะ
อ่ะอันนี้ไปเก็บเข้าไป
อันนี้ อันนี้ใช่ไหมเพอร์โซนา
อืม อืมใส่ไหนก็ใส่ไปก่อน
Nirvana ชีฟัง
อืม
ศาสนาอีกแล้ว
โอ้ย
ใช่แล้วก็ได้จวน
ขยันพัฒนาจังวะ
ลืมจวน
จะการอยู่ไหมเนี่ย
โอ้พี่ พี่ก็พอนั่นแหละ โอ้พออยู่แล้วพี่
โฆษณากันรัวเลยวะ
เคาน์เตอร์บาร์
เล่นจนลืม over trigger แล้วหน้าตาเป็นไง
จึ๊บ
คุณอย่าพูดถึงมันดิ เดี๋ยวออกว่ะ
จึ๊บ
อุ้ย
โอ้ยกองทัพเงา
มืดมืด มืดมืดแรง ด้วย
Shadow Army Shadow Army เต็มไปหมด
อืมไอออเดอร์บวกพลังเงามันไม่มา
โอ้โหพี่ใจเย็น อีกนาน
แค่นี้ก็สามหมื่น
ไอ้เกรดสามใช่ไหมออเดอร์
อืมทำไม
มันมาน่าจะมาช่วงเลจิตอะ
อันนี้เอาแวนได้บวกอีกห้าพันด้วยห้าพันอยู่นะ เอามา
อืม
แวนสิบแปดยี่สิบแปดยี่สิบแปดสี่สิบสาม
กลัวกลัว กลัวเขาจะออกไอ้นี่อย่างดิ โอเวอร์เนี่ยแล้วไม่คูณ
over trigger เลย มือแตกเลย
ปล่อยเลย
นี่มาแล้ว
ใส่หรือเปล่าไม่รู้ อุ้ย
นั่นไง
โอเวอร์ทิกเกอร์
เหี้ย
over trigger
เอาร้อยล้านให้ตัวนี้
อืม
อันนี้เป็นสองร้อยล้าน
เป็นสองร้อยล้าน
เอ้ยเดี๋ยวแป๊บนึงนะพี่
ดีปะ
อันนี้มันเป็นสองห้าใช่ไหมเท่ากับว่ายืนห้าหมื่นเพราะมันเบิ้ลแค่ทางหน้า
อืม
เบิ้ลข้างหน้าอย่างเดียวอ่ะ
อืม อืมสองร้อยล้าน แล้วก็มันเบิ้ลคีด้วยเนี่ย
เบิ้ลคีด้วย
ใช่
ใช่เบิร์นคีทุกใบแถวหน้า
ทุกตัวศาสตร์ออสองคีหมดเลย
อันนี้ก็จะ
เนี่ยบวกหนึ่งคีนี่แหละ
ไอตัวนี้ก็จะเป็น
อ่าอ่าหนึ่ง
ตอนนี้สองคีแล้วถ้าได้คีหนึ่งตาย
อ่า งั้นก็เอาไปคีแวน
อุ้ย
จริงด้วย
พลังฝั่งนี้แล้วกัน
ก็สองคีกันสี่คีเหรอ
สามคี
สามคีเหรอ
สามคีมัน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 โอเวอร์มันรันไปแล้ว
อ๋อ
ถ้าคีมาก่อนก็ว่าไปเฮ้ยเออ
ถ้าถ้าคีมาก่อนจะเป็นสี่คี
ยังยังยังลืมลืมตัวที sorry
จั่วจั่ว
อ๋อต้องจั่ว
จั่ว
ออเดอร์มันเสร็จปุ๊บออก
นี้ก่อน ต้องจั่วนี้ก่อน
แล้วจั่ว
เออเอาเอานี่ออกก่อน
เออยัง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 
อ่าอ่าอ่า
เนี่ยก่อน
ขี้แกะขี้แกะ
ลืมลืม
ไม่เป็นไรพี่เดี๋ยวพี่ก็ได้คี
ขี้แกะ
ไม่เป็นไรก็มี
ใบหนึ่ง
ไม่เหรอ
เอ้ย ฟอนต์
บอก
โอ้โห
เอ้ยเดี๋ยว ถ้างั้นแถวหน้าก็จะกลายบวกสามหมื่นป่ะ เพราะว่าโอเวอร์อันนี้รันอยู่
ใช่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  เอาโอเวอร์ไปรับที่หลัง
อ่าสามหมื่น
ทีเดียวนะ
อืม
สอง
สองขีดดิสองขีด
คิด สองคิดเอเวคิวได้
ฮิว ได้
เฮ้ยเกือบตาย
ตายละแล้วแล้วทีนี้พลังยังไงวะเนี่ย
เอ่อ
ได้ทิกเดียวเว้ยใช่หมด
บวกหมื่นเนาะ
อ่า
หมื่น
พี่แต่โอเวอร์มันรันตอนจังหวะที่มันเปิดนะ
เปิดทีเดียวใช่ปะล่ะ
ใช่มันรอบแรกปุ๊บแล้วหลังจากนั้นผลเอฟเฟกต์มันก็หายไปเลย
อ่าถ้างั้นอันนี้ไม่เป็นไร
อันนี้เอาอีกหมื่นหนึ่ง
อัน
เอาเอาฟอนต์ฟอนต์นับที่หลัง เอาเอาเอาก่อน
อ่าพอนับที่หลัง อันนี้ของ persona ปกติสิบห้า persona ก็เป็นสองห้าสองห้านี้กลายเป็นห้าหมื่น
ห้าหมื่น
ห้าหมื่นได้
ฟอนต์
ได้ front
หกหมื่น
หกหมื่นห้า
เป็นหกหมื่น
เจ็ดหมื่นห้า
แต่พี่ถ้าพี่ต้องได้ over trigger พี่จะรอด
อันนี้สองทีพี่
เจ็ดห้าสองขี
พีจี
มีพีจีไปไหม
พีจี
อุ้ย
สองร้อยล้าน
จบก็ได้
โอ้โหดุเดือด
ฉันจะจัวไก่ต้องขึ้นมาเพื่อโฆษณาอีกรอบ
ดุ
เอ้ย
นึง
ถ้าไม่ติด
ดุดัน
ถ้าไม่ติดว่าฉันต้องจั่วนะแกแกดับไปละ
ตายอืม
ใช่แต่มันต้องจั่ว
แกดับไปละ ลืม
ก็รอดไม่ใช่เหรอที
เออแล้วพี่โอเวอร์เดย์อีกรอบหนึงมันทับมันทัน
จั่วดีไหมเนี่ย
จั่วดิ
มือโอ้โหมือจะชิบหาย
อ่าบอร์ดฟรีไม่คิดตังค์เสียสองบาท
แต่ดูนี่ตีตีแล้วลุกเหรอ
over trigger ออกพอดี
เก็บไว้ตีลุกเหรอ
มันจะฮิตไหม
ก็ดูมือเขาโคตรเยอะเลย
นี่ดีกว่า
ทิกกี้มาอีกครับ
จวน
จั่วสอง
พี่กับผมเด็กใครจะไปก่อนกันวะเนี่ย
แจ่มเอ่อ ขึ้นมาอืม
ส่งก็เป็นเอ่อปูโจสองใบแล้วก็โจสองใบแล้วก็โจสองใบ
เพิ่มมาหนึ่งชนะบวกหมื่น
อืม
สองสามแวนเลย
ได้บัญชีเราตาย
มือเยอะแยะ
ไม่ป้องกัน
พี่ลองโอทิเกอร์
อืม
ไม่เป็นไรโอทิเกอร์เขาได้แค่ลุก
นี่ไงเป็นไงโอเวอร์
พีจีเว้ย
แดงมาเลย
นี่โอเวอร์
แดงแป๊ด
คีน
ฮิวไม่ได้แต่พลังได้
พลังแว้น
นี่พี่จะฮีนนี่แกเหรอ
ไม่รู้ออกมานี่สามใบแล้ว
มันใส่ฮิวห้าใบ
ใช่ แน่นอนนี่มีสองอาร์ตด้วย
ฮิวหน้าตาไม่เหมือนกัน
อ่าอาร์ตีแวน
คนละอาร์ต
เท่าไหร่
เท่าไหร่อ่ะสองสามสามสาม
สามสาม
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 หมื่นห้า
สามเปียด
นี้สองห้า
เอาบอลสักข้างได้ไหมวะ
เดี๋ยวตี
เอาตีสักข้างหนึ่งเผื่อมันจะเบาขึ้น โอเค จบ
ลาก่อน
แล้วก็ไม่ต้อง
บายบาย ลาบูบู
พลังเท่าเดิม ลง ถ้า
บวกห้าพัน
ถ้าโลกเป็น episode ดังไนบวกอีกห้าพันสิบห้า
หรือเป็นหรือเป็นดักไนท์ก็ได้
ตัวไหนนี่เหรอ
อ่านั่นนะ
มันก็บวกห้าพันอยู่ดี
สิบห้าบาทเท่าเดิม
แล้วแหวนหมวกวะ
แวนบวก
แวนบวก ตีเลย
เท่าไหร่จ๊ะ
สามสาม
สามสามสี่สามห้าสามเหรอ เฮ้ย มิดหกสาม
อุ้ย
นี่ผมได้ over trigger
เดี๋ยวพี่ใส่กี่ใบโอไม
มันจะมีอีกเหรอ อุ้ย
ขี
ดีดีแล้วพี่
เอ้ยเดี๋ยวเมื่อกี้เขาได้ PG นี่ว่ะอ๋อฝั่งนี้แล้วกันอะ
อืม
นี่
เป็นเท่าไหร่แปดหมื่นห้า
มันมีเมื่อกี้ อ่ามาสี่หมื่นสองขี
เออพีจีไป
สามหมื่น
ได้เดียวคิดเดียว
ทีเดียว
ฮิ
ฮิว
เอา
วฮิวได้
ได้เออ
อยู่ได้
ไม่ต้องเล่นกันแล้วมั้ง
เฮ้ยเกม ชั่วโมงแล้ว
โดน
สแตนแอนดอร์ไก่โต้งมาลูก
ยังจะเอาอีกเหรอมันจะหมด มันน่าจะหมดแล้วนะ
อันนี้น่าจะเป็นไก่ย่างนะตัวเนี้ย
จะโฆษณาอะ บูทเลย แน่นอนฉันตี ฉันบูทฉันคัตตบาท
แน่นอนเราต้องไม่ปล่อยละ
อ๋อหมื่น
ความรู้สึกว่าชักจะเริ่มเยอะแล้ว
เด็กจะตายแล้ว
เด็กก็จะหมดแล้ว เล่นกันจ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 ะหมดเด็กอะ
ตาพีจีก่อน
ว่าทำไมสนามมาขยับอ่ะ
ไม่รู้
เลยมีการดึงสนาม
อะ ตาพีจีกันก่อน
ฮิว
ฮะ
ได้
นี่จะฮิวอีกเหรอหมดแล้วล่ะ
พลังไหนครับ
ให้
แกต้อง
พลังไหนครับ
ฝั่งนี้
หมดแล้วล่ะ จริงๆ
ปิดเลย
ฝั่งนี้มันตีน้อยช่างมันเถอะ
อุ้ย
ฟอนต์ฐานะประเมิน
โอ้โห สุดแข็งแกร่ง
อะ อันนี้ตีไป
โอ้ไอ้นี่ปล่อยก่อนกัน
สามหมื่น
สามหมื่น
อืมพี่จีมา โอ้ไม่ต้อง
ห้าหมื่นสามสี่หมื่นหกหมื่นหนึ่ง
ไม่เป็นไร
จบ
แรงอยู่
เหลือกี่ใบนี่ครับ เหลือหกใบ
ดอนเราเราเหลือกี่ใบ เราก็จั่วเยอะเหมือนกันหนึ่งสองสามโอ้ยเหลือตั้งเป็นสิบ ไม่ทำอะไรเลย
อืม
บวกห้าพันสามสาม
สามหมื่นสามอันถ้าแบบนี้ศูนย์สามสามเท่าใช่ไหม
อืม
อือฮึ
ปล่อยเลย
ฮะสามแต้มไหมเหรอ
อืม ก็ได้ฮิว
เราได้ฮิว
อ๋อ
ไม่ยั้งเลย
อืมพี่ก็อย่าว่าแต่เขาเลย
เฮ้ย
ทั้งคู่อะ
พี่ก็อย่าว่าแต่เขา
สามหมื่น
สามหมื่น
เดี๋ยวแป๊บนึงผมยังไม่ได้อะไม่เป็นไรผมตีแวน
ตีใครตีใคร อืมสามสาม
ทีแรกทีแรกกะว่าจะตีนี่ลืมไปพลังมันสองหมื่นสาม
นี่บวกหมื่นอืม
แล้วใครเอาหมื่นอ่ะ
แกแกหยิบคนเดียวใครเอาไว้
สามหมื่น
นี่มันพลังเด็กพระเอกสินะ
ตีใคร
ถ้าตีแวนเขาก็สามารถปล่อยได้
ปล่อยเลยล่ะ
อะงั้นตีแวน
เด็กจะเอาอยู่แล้ว
ถ้าพี่ปล่อย
แกตี
พี่กาดดีกว่า
แกจั่วแล้วแกตีได้ทีเดียว
จั่ว
พี่กาดดีกว่า
โฆษณาปุ๊บ
อ๋อ พี่ต้องอาจจะหวังตัวนี้ฮิตใช่ไหม
พี่กาดดีกว่า
เท่าไหร่นะ
สามหมื่นแวน
พี่กาดหมื่นห้ากับต่อห้าพันอ่ะ
สามหมื่นเหรอ ก็ต้องต้องสองหมื่นดิ
ใช่ ก็จะถูกแล้วพี่
ก็สองหมื่นสองสามสาม
อันนี้เป็นสามสาม
จบ
นี่ แล้วพี่ก็จั่ว
เดี๋ยวพี่ก็จัวไก่
เป็นไงล่ะ ไก่หน้าตาตัวเดิมเลย
โอ๊กโอ๊กขึ้นไปอืม
บูโช
แล้วก็ตีเลย
โอ้โห
แล้วก็ความหนึ่งแถวหน้าหมื่น
ไม่มีอะไรหรอก
อืม
โอ้
อะไร
ดอมีอยู่ไหมเนี่ยคุณ
นานจัง
สามหมื่นนะสามหมื่นหนึ่ง
สามหมื่นหนึ่งอันนี้สามหมื่นสาม
ได้เดียว
หนึ่งได้ มือก็พัด
สี่หมื่นสามสองได้ครับ
ไปเลยเออ
ไก่โยง
ไกล
โอ้โห
โอ้
เตะ
เกมสามสองใบโอ้
เตะ
อ่ะแวนไป
เรียบร้อย
อะไร
บวกมือนะก็เป็น
สองแปด
สองแปดสองแปด
สองแปด
อันนี้สองแปดรับเติมอีกห้าพัน
สองหนึ่งสามหนึ่งสี่หนึ่ง
อุ้ย แรง
สี่หนึ่งสี่สาม
จบ
อืมมือเกือบหมดนะ
เรียบร้อยแล้วก็เก็บเด็ก
แล้วเก็บเด็ก
ครับผม
เก็บเด็ก
เด็กจะเอาแล้ว
เราต้องยื้อจนกว่าจะได้เอา
ได้
เดี๋ยวฮิวฮิวไม่รอดดีกว่า
พี่ยังจะรอดอีกเหรอรอดก็ได้เผื่อรอด
ตีสามสาม
เหนื่อย
ตายเถอะ
สามหมื่นสามเหรอ
พี่มีเกมสาม.